สวัสดีครับ เกษตรบางเสาธงมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ สำหรับใน EP นี้จะเป็นเรื่องความลับของเพลี้ยอ่อน 1. เพลี้ยอ่อนมีมดเป็นพี่เลี้ยง 2. เพลี้ยอ่อนมีลูกได้โดยไม่อาศัยเพศ ออกลูกเป็นตัวก็ได้ ออกลูกเป็นไข่ก็ได้ 3. เพลี้ยอ่อนสร้างปีกเพื่อบินไปหาอาหารจากพืชต้นใหม่ 4. เพลี้ยอ่อนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดราดำบนต้นพืช ความสัมพันธ์ระหว่างมดและเพลี้ย เหมือนมนุษย์เราเลี้ยงโคนม มดเลี้ยงเพลี้ยอ่อนไว้เป็นแหล่งอาหาร โดยเพลี้ยกินน้ำเลี้ยงพืชและขับถ่ายออกมาเป็นน้ำหวาน ซึ่งเป็นอาหารแก่มด มดทำหน้าที่ขนส่งเพลี้ยไปยังตาของพืช ซึ่งมีน้ำเลี้ยงอยู่มาก มดคอยปกป้องคุ้มครองเพลี้ยไม่ให้ศัตรูเข้ามาทำร้าย เมื่อเพลี้ยอ่อนดูดน้ำเลี้ยงพืชจนทรุดโทรม ขาดแคลนอาหาร จะพัฒนารุ่นถัดไป ให้สร้างปีกเพื่อบินไปหาอาหารจากพืชต้นใหม่ วิธีการกำจัดเพลี้ยอ่อน เนื่องจากบริบทของชุมชน ปลูกพืชคันบ่อที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การใช้สารเคมีจึงส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำ เกษตรบางเสาธงจึงแนะนำวิธีการกำจัดเพลี้ยดังนี้ 1. สารชีวภัณฑ์ เชื้อราบิวเวอเรีย เป็นจุลินทรีย์ที่จัดเป็นพวกเชื้อราทำลายแมลง สามารถทำลายแมลงได้หลายชนิด ทำลายแมลงโดยผลิตเอนไซม์ที่เป็นพิษต่อศัตรูพืช เป็นเชื้อราที่อาศัยและกินเศษซากผุพัง 2. ปิโตรเลียมออยล์หรือไวท์ออยล์ ปิโตรเลียมออยล์และไวท์ออยล์ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืช เป็นสารที่ทำลายแมลงทางกายภาพ ออกฤทธิ์ไปขัดขวางหรืออุดรูหายใจ ทำให้พืชมีกลิ่นเปลี่ยนไป ส่งผลให้แมลงเพศเมียวางไข่น้อยลง ชะล้างไขมันที่ผนังลำตัวของแมลง ดูดความชื้นในตัวแมลงทำให้แมลงตาย กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ